เรื่องของการเลือกตั้งถึงแม้จะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ล่าสุดวันนี้ทางด้านกกต.ออกมาระบุนะคะว่าได้มีคำสั่งให้มีการนับคะแนนเลือกตั้งใหม่ 16 จังหวัด 47 หน่วยเลือกตั้ง ซึ่งต้องมีการนับคะแนนนะคะเพื่อที่จะให้มาคลายปมประเด็นคะแนนเขย่งโดยคาดว่าจะเริ่มนับได้ในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ค่ะ โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้มีการเผยแพร่คำสั่งนะคะกรณีให้มีการนับคะแนนเลือกตั้งสสใหม่ทั้งเป็นแบบสสแบ่งเขตและสสแบบบัญชีรายชื่อเนื่องจากปรากฏว่าการนับคะแนนไม่ถูกต้องจำนวน 47 หน่วยเลือกตั้งใน 16 จังหวัดทั่วประเทศไทย ซึ่งสำหรับภาคใต้นะคะก็พบว่ามีจังหวัดที่ต้องนับคะแนนใหม่อย่างเช่นจังหวัดชุมพรตรังค่ะประจวบคีรีขันธ์นะคะรวมไปถึงพังงาซึ่งทางด้านของกกต.ระบุค่ะว่าการนับคะแนนในครั้งนี้ค่ะทางสำนักงานกกต.จะดำเนินการแจ้งให้กับกกต.ประจำจังหวัดดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวนะคะว่าเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมามีการแจ้งที่ประชุมกกต.เห็นว่าการนับคะแนนใหม่ครั้งนี้เป็นไปตามที่สำนักงานกกต.เสนอว่าเนื่องจากพบว่ามีปัญหาบัตรออกเสียงเลือกตั้งและจำนวนผู้มาสิทธิ์มีจำนวนไม่ตรงกันนะคะแต่ผลคะแนนที่ออกมาเนี่ยก็มีปัญหาก็คือบัตรเขย่งหรือว่าคะแนนเขย่งซึ่งทางกกต.เห็นว่าอาจมีผลต่อจำนวนคะแนนเสียงที่แต่ละพรรคการเมืองได้รับและมีผลต่อลำดับของผู้ได้รับการเลือกตั้งสส โดยตามแผนของสำนักงานกกต.ต้องการให้มีการนับคะแนนใหม่โดยคาดว่าจะนับได้ในวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายนนี้เนื่องจากเมื่อได้รับผลคะแนนแล้วจะต้องนำมาคิดคำนวณสัดส่วนสสใหม่เพื่อให้ทันกับแผนงานที่กกต.ตั้งใจว่าจะมีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ